สวัสดีครับทุกท่านผมหมอโจ้นะครับนายแพทย์อัครวิทย์หานวโชตินะครับจากเพจหมอหมอตะลุยโลกนะครับวันนี้ผมได้รับภารกิจใหม่นะครับในการมาสัมภาษณ์กับคุณแอดคุณวิรินทาประภากิจยศพัฒน์นะครับผู้บริหารของบริษัทนิกรมารีนทัวร์จำกัดที่จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปคุยกับคุณแอดนะครับในเรื่องของวิธีการในการสู้กับวิกฤตโควิดนะครับที่ได้กระทบ ภาพรวมของการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะครับมาฟังวิธีการขั้นตอนแนวคิดและวิธีการพิชิตปัญหาโควิดอันนี้ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะหมอโจ้
สวัสดีครับคุณแอด
ค่ะ
ผมได้รับเกียรติมาคุยกับคุณแอดในเรื่องประเด็นของการท่องเที่ยวในภูเก็ตเดี๋ยวอยากให้คุณแอดเล่าคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับที่มาของนิกรมารีนนะครับแล้วก็เกาะเฮที่ผมอยู่ณตอนนี้ครับผม
ค่ะบริษัทนิกรมารีนประกอบการด้านการท่องเที่ยวโดยเน้นด้านการทะเลมานะคะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะจากนั้นเราก็พัฒนาจากการที่เรามีเรือสปีดโบ๊ทเราก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนบัดนี้เรามีเรือหลากหลายรูปแบบมากอย่างเช่นเรือตกปลาเรือยอชต์ตั้งแต่ยอชต์ไซส์เล็กจนกระทั่งยอชต์ไซส์ใหญ่อะค่ะแล้วก็จะมีกีฬาทางน้ำที่เกาะก็เช่น parasail banana boat scuba diving แล้วพัฒนามาจนกระทั่งเรามีร้านอาหารเป็นของเราเองอะนะคะชื่อกาฮังบาหรือคาฮังบีซึ่งอยู่ที่เกาะเฮเนี่ยค่ะ
อย่างที่เราทราบกันว่านะครับโควิด สิบเก้า กระทบกับคนทั้งโลกนะครับอยากให้คุณแอดเล่าว่ามันกระทบกับธุรกิจของนิกรมารีนหรือการท่องเที่ยวในภูเก็ตอย่างไรบ้างครับผม
ก็ก็กระทบมากเลยนะคะจากรายได้ที่เรามีอยู่ตลอดตลอดอะนะคะกลายเป็นรายได้เราเป็นศูนย์เป็นศูนย์ค่าใช้จ่ายติดลบ
เป็นศูนย์เลยเหรอครับ
เพราะเราต้องบริหารจัดการภายในองค์กรน่ะนะคะพนักงานเราก็พักไปบางส่วนและบางส่วนยังทำงานตั้งแต่ปิดโควิดมาตอนนั้นที่รัฐบาลสั่งให้เราปิดอะนะคะกิจการเราก็จะปิดไปเลย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
พอเราปิดกิจการช่วงนั้นเราก็ใช้ระบบพนักงานที่มีอยู่นั่นแหละค่ะเพื่อมาปรับปรุงร้านอาหารซึ่งก่อนโควิดกับหลังโควิดเนี่ยร้านเราก็จะเปลี่ยนไปเยอะมากเราใช้ให้พนักงานเข้ามาปรับปรุงตัวร้านอาหารต่างๆใช่ค่ะใช่ค่ะปรับปรุงกิจการปรับปรุงเรื่องเรืออะไรหลายๆอย่างอะค่ะขึ้นมาซ่อมแซมและบำรุงคือเป็นช่วงที่เราไม่ได้ทำงานเราก็เอามาพัฒนาองค์กรของเราให้มันดีขึ้นนะคะ
อืม คือร้านที่เราอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมครับ อ๋อโอเค ก็เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็รันบริษัทเรามาเรื่อยๆจากองค์กรใหญ่ๆแล้วก็ยุบให้มาเป็นองค์กรขนาดกลางเพื่อให้ทุกคนได้อยู่รอดแล้วก็ทัวร์เราก็พอจังหวัดสั่งเปิดนะคะว่าทำกิจการได้ตั้งแต่นั้นมาเราก็เปิดตลอดเลยค่ะ เปิดตลอดก็กระท่อนกระแท่นทำไปให้มีการเคลื่อนไหวให้ลูกน้องได้มีงานทำ
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าดูในโลกโซเชียลก็จะเห็นว่านิกรมารีนก็เป็นหนึ่งบริษัทที่คึกคักมากๆนะครับในเรื่องของการจำหน่ายแพ็กเกจทางออนไลน์ถูกต้องใช่ไหมครับอันนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อย่างที่เรารู้กันว่าทุกบริษัทในภูเก็ตนะครับต้องมีปัญหาด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเงินแน่นอนนะครับเพราะว่าเราไม่มีรายได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากทราบว่าไม่ทราบว่าทาง เอส เอ็ม อี D Bank เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหรือว่าช่วยเหลือธุรกิจของนิกรมารีนอย่างไรบ้างครับคุณแอด
ค่ะก็ตอนนี้ เอส เอ็ม อี D Bank ค่ะเขาขยายวงเงินสินเชื่อให้อะค่ะ
ครับผม
โดยดอกเบี้ยต่ำอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ช่วยอยู่หลายโครงการอยู่ค่ะมีอะไรน้องก็จะโทรมาบอกว่าพี่มีโครงการนี้เข้ามาโครงการนั้นเข้ามาอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะก็ก็ได้
อืม
เอส เอ็ม อี D Bank เข้ามาช่วยอยู่พอสมควรค่ะ
อย่างที่เราทราบว่าในภูเก็ตเนี่ยมีผู้ประกอบการรายย่อยเยอะมากๆใช่ไหมครับถ้าเราจะแนะนำว่าวิธีการติดต่อกับ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี D Bank เนี่ยหรือวิธีการได้มาซึ่งการช่วยเหลือเนี่ยต้องทำอย่างไรหรือมีคำแนะนำอย่างไรบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็ก็จะบอก ทุกๆคนที่เป็นเพื่อนอะไรกันที่รู้จักกันเนี่ยค่ะบอกว่าให้คุณเข้าไปปรึกษาที่
ครับ
เอส เอ็ม อี D Bank เลยว่าเขามีโครงการอะไรบ้าง
ครับผม
ช่องทางที่คุณสามารถได้รับความช่วยเหลือจากเขาอ่ะมีช่องทางไหนบ้างคุณต้องเตรียมตัวอย่างไรเตรียมเอกสารอย่างไร
อยากให้คุณแอดเล่าความประทับใจเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี D Bank นะครับผม
ค่ะ คือกรณี เอส เอ็ม อี D Bank เราก็ผูกพันกันมานานแล้วนะคือมีโครงการอะไรอะค่ะเขาจะแจ้งข่าวสารอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันมันมันอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ติดตามเขาด้วยอะค่ะ
ครับ
พี่ติดตามเขาพี่จะโทรถามตลอด ว่าช่วงนี้มีโครงการอะไรบ้างแล้วความที่พอเราติดตามอยู่ตลอดน้องก็จะจำเราได้พอจำเราได้ต่อไป
อ๋อ
เราก็ไม่ต้องตามเขาแล้วค่ะเขาจะส่งไลน์เลย
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยช่วงเดือนนี้ช่วงปีนี้มีโครงการนั้นมีโครงการนี้ใช่ไหมฮะทีเนี้ยก็เลยอยากจะฝากว่าการที่เราจะกู้แบงค์ใดแบงค์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่าเราต้องติดตามข่าวสารของแบงค์นั้นก่อนเบื้องต้นใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
จะให้แบงค์มาหาเราทุกคนน่ะคงเป็นไปไม่ได้เพราะแบงค์ก็คงไม่รู้
อืม ครับ
ว่าเราต้องการกู้เราต้องการความช่วยเหลือจากเขาหรือเปล่า
ครับผม ครับอันนี้ผมว่าเป็นหลายๆจุดที่คนอาจจะคาดไม่ถึงนะคนมักจะคิดว่าต้องรอคนยื่นมือไปให้ใช่ไหมครับจริงๆเราต้องไปหาเขาก่อน
ใช่ ต้องรอให้ ถูกต้อง เราต้องไปหาเขาก่อนไม่ใช่รอให้แบงค์มาหาเราแบงค์มาหาเราไม่หมดแล้วค่ะเพราะว่าธุรกิจมันเยอะมาก
อ๋อ อ๋อ อย่างที่เราได้คุยกับคุณแอดมานะครับถึงวิธีการแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตของบริษัทนิกรมารีนนะครับเราจะเห็นได้ว่าทุกๆคนนะครับล้วนมีวิธีการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะครับอย่างเช่นคุณแอดก็ใช้วิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับในการให้พนักงานที่เหลืออยู่นะครับมาทำการรีโนเวทแล้วก็ปรับปรุงเรือก็คือเป็นการจัดการปัญหาที่ปกติแล้วเราไม่เคยมีเวลาจัดการมันมาก่อนนั่นเองนะครับจะเห็นว่าเราสามารถนำแนวคิดของคุณแอดเนี่ยไปใช้ในการธุรกิจของแต่ละท่านได้นะครับทั้งนี้อีกอย่างนึงที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือเรื่องของการรับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกนะครับปกติธนาคารเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนค่อนข้างกลัวมากนะครับแต่คุณแอดยังแจ้งว่าไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตามเราต้องเดินเข้าไปหาธนาคารเองนะครับเพื่อไปยื่นขอความช่วยเหลือธนาคารส่วนใหญ่ไม่สามารถมาหาผู้ประกอบการรายย่อยได้ด้วยตัวเองนะครับเราต้องเป็นคนไปหาเขาและไปบอกเขาว่าเราต้องการให้เขาช่วยอะไรเราแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเรามีปัญหาที่ต้องการการช่วยเหลือการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ SME D Bank นะครับเป็นหนึ่งในคำตอบที่เราสามารถเข้าไปปรึกษาเขาได้นะครับสำหรับโอกาสนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ